เรื่องย่อละครเรื่องไฟน้ำค้าง EP ที่ 18 ออกอากาศวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคม 2567 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 ภีมรับบทโดย ยูโร ยศวรรธน์ รู้ใจตัวเองว่ารักพลับพลา ซึ่งรับบทโดยมุกดา นรินทร์รักอย่างจริงๆ แต่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เมื่อข่าวที่เขาหมั้นกับอุษา รับบทโดยฝน ปริตา ได้เผยแพร่ทางออนไลน์ ภีมโกรธมากและคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นฝีมือของวีกิจ ที่รับบทโดยเบน สันติราษฎร์ จึงได้บุกเข้าไปเอาเรื่อง ส่วนพลับพลาเองก็ถูกภุชงค์ ซึ่งรับบทโดยวิทย์ ภูธฤทธิ์ เรียกไปพบ เพื่อขอโทษเรื่องที่ภีมจีบเธอเพื่อเอาชนะเขา แถมพลับพลายังได้รู้ข่าวว่าภีมกำลังจะหมั้นกับอุษา ยิ่งทำให้พลับพลายังลังเลในสิ่งที่ภีมทำลงไป เพราะเธอรักเขาจริงหรือไม่ แม้ว่าภีมจะพยายามอธิบายกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ตาม แต่พลับพลาก็ขอเวลาคิดทบทวน เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขาอีกครั้ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมความสนุกทั้งหมดนี้ได้ใน ไฟน้ำค้างออกอากาศเป็น EP ที่ 18 ในวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคมนี้ ปักหมุดรับชมสดทางช่อง 7 HD กด 35 และออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 20:30 น.รับชมย้อนหลังได้ในเวลา 22:30 น.บนแอป iQIYI